วันหยุดวันแม่วันนี้แม่พาลูกมาให้อาหารปลาที่วัดรังสี เห็นไหมคะ ปลาเต็มแม่น้ำเลย มาบ่อยๆวัดนี้ ใครตามดูคลิปนะจะเห็นว่ายายเก๋พามาวัดนี้บ่อยๆ ตุ้ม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  อู้จับโยนเป็นแผ่นๆไปเลยลูก ปุ้มปุ้ม
มาแล้วเดี๋ยวมันก็มาแล้ว
ปุ้มปุ้มปุ้ม ปุ้มปุ้มปุ้ม อืมอืมอืมเอาเหวี่ยงไปเลย อันที่เหลือไม่ต้องเก็บไว้เลยปุ้ม เหวี่ยงไปเลยอยากเห็นมันตุ้มตั้ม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 เอามือหยิบไปเลย นี่นี่ ศึกแย่งชิงขนมปัง ปุ่ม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  ศึกแย่งชิง ขนมปัง <laughs> โยน ตุ้ม อายอย ตึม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  เย้ วันแม่ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันแม่แต่แม่พาลูกสาวมา ให้อาหารปลา หันหน้ามาหน่อยเร็ว ชูสองนิ้ว เย้